Myself down.
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องนันคอร์ส X2 นะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับผม EP ที่ 3 นั่นเองนะผมก็ห่างหายกันไปนานจาก EP 2 นะครับผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกผมก็ เล่นหลังไมค์มาจนถึงเลเวล S Master แล้วนะครับผมถือว่าเร็วมากเลยนะผมแล้วก็ดูเพชรผมสิครับมี 867 ruby นั่นเองนะผมแล้ว EP นี้จะสุ่มอีกหรือเปล่าก็สุ่มแน่นอนนะผมก็ ตั้งใจที่จะเก็บ ruby มาสุ่มตัวละครแล้วก็อุปกรณ์นั่นเองนะผมยังไงก็ต้องได้ตัวเทพสัก 2-3 ตัวนะ EP นี้ถ้าไม่ได้นี่หมดแล้วนะของฟรีนี่หมดเลยนะครับผมก็ต้องรอเลเวลให้ขึ้น U อีกนะครับผมก็ถามว่าเล่นแบบนี้ ฮีโร่มันช้าไหมมันเก่งช้าไหมผมว่ามันพูดเลยนะผมว่าช้าแน่นอนนะผมถึงจะเลเวลเยอะ <laughs> ผมพูดติดๆขัดๆเลยละถึงเลเวลจะเยอะขนาดไหนแต่ถ้าฮีโร่ไม่มีของหรืออะไรไม่มีของนะผมก็ นั่นแหละครับผม <laughs> สู้พวก master ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมถามว่าเล่นแบบนี้ดีไหมแต่ถามว่าเล่นเลเวลไปเร็วๆนี่ คุ้มไหมผมพูดเลยนะผมสำหรับคนที่กำลังปั้นรหัสใหม่ผมว่าคุ้มนะครับผมเอาเพชรมาสุ่มตัวดีๆแล้วก็ มีทีมดีๆแล้วก็สุ่มอุปกรณ์ดีๆแล้วก็มาใส่ให้ตัวละครเราก็จะได้เก่งขึ้นเร็วๆนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคลิปนี้นะผมจะสะอึนะขออภัยด้วยนะผม จะสะอึหลาย EP แล้วเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคลิปนี้นะเราก็จะมาทำการสุ่มกาชากันเลยนะครับผมก็ EP 3 นี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะผมต้องมาดูกันนะครับผมโอ้ยตื่นเต้นว่ะ867นะครับผม867นะจัดไปครับผม นะ จะเปิดแพ็คไหนกันดีแพ็ค EP 2 เราเปิดแพ็คนี้ไปแล้วนะผม EP 3 เราจะมาเปิดแพ็คนี้เหมือนเดิมนะเปิดตั้งแต่นี่เลยเราจะเปิดกันนะครับผม แต่ EP แรกผมไม่ได้เปิดนะผมพูดผิดนะผม ที่ผมพูดใน EP 2 ว่าผมเปิด EP แรกผมไม่ได้เปิดนะผมเพราะว่าผมตัดช่วงเปิดออกไปนะก็คือไม่ได้ตัดหรอกแต่ไฟล์ตอนเปิดอะของผมมันหายไฟล์วิดีโอผมอะผมก็เลย พูด EP 2 ว่าผมเปิด EP แรกไปซึ่งผมได้ตัวนี้มานะผม EP แรกที่ผมเปิดไปนะเดี๋ยวหลายคนจะงงนะผมก็ได้เจ้าตัวนี่ครับผม แวมไพร์เหล็กมาก็คือตัวนี้นะครับผม ใช่ EP แรกนะครับผม ถ้าคนได้ดูนะไปดูย้อนหลังกันได้นะผม โอเคผมลงไว้แล้วนะผม EP แรกส่วน EP 2 ก็ดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะผมลงติดต่อกันเลย2วัน 2-3 วันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลยผมแล้วคลิปนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2-3 วันนะเพราะผมก็มีติดเรียนเหมือนกันนะผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไป กาชารอบแรกกันเลยนะผมพูดอาจจะไม่ชัดนะ <laughs> ตื่นมาก็ทำคลิปเลยนะครับผมโอเค ไปจะสะอึกนะครับผมโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราเปิดกันเลยนะครับ ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นนะ800 รูบี้นะครับผมจัดไป ปุ๊บ มาผมกาชารอบแรกนี่ก็มาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรได้โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเกมในตำนานจะกลับมาแล้วนะครับผมเกมสมัยเด็กขอตัวดีๆลูกพ่อมา หนักใจจริงเลย ซุปเปอร์ลีโอดาด8ดาว โอ้โห เล่นด่านธรรมดามันก็มีให้แจกให้อยู่นะครับผมเอามาทำไมเอาไม่มาไป โอ้ย ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นอยู่นะตัวนี้ก็สมัยก่อนตอนสมัยป.5 นี่ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย โอ้โหแต่ตื่นเต้นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามันยังเก่งอยู่หรือเปล่านะตัวเนี้ยคอมเมนต์มาได้นะผมแต่ผมชอบมากมันตีแรงนะ เฮ้ยถือว่าดีลูกรักลูกรักลูกรักเหมือนแชมเปญเลยนะผมจัดไปไป ตัวโอ้ย มาแล้ว8ดาวสีฟ้ามาแล้วตัวนี้เก่งหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะผมไม่รู้นะ ตัวนี้เก่งหรือเปล่าครับ ชาวล็อกตัวจริง เหมือนจะเคยได้7ดาวนะแต่ไม่เคยได้อุลตร้าเลยอันนี้ก็เป็นรอบแรกนะผมไปตัวต่อไป แมวกวักอีกแล้ว EP ที่แล้วมึงก็มานะแมวกวัก EP นี้มึงยังมาอีกเหรอ ทำไมมึงไม่มาเป็นร่างอุลตร้าถามจริง <laughs> ถ้ามาเป็นร่างอุลตร้านี่จะเอาลงอยู่นะผม7ดาวขี้เกียจปั้นนะครับโอเคผมเดี๋ยวน่าจะเอาไปอัพให้2ตัวที่แล้วนะครับผมโอเคไปต่อ ปุ๊บ แดนกรรมการแจกใบเหลืองผมอยากได้ใบแดงอะครับ <laughs> นอนๆมาทำไม <laughs> ไปกันต่อครับ อัศวินชั้นสูงนะผม7ดาวกูได้มาแล้วนะผม8ดาว ก็ได้มานะครับผมโอเคก็8ดาวก็ถือว่าดีโอเคเดี๋ยวขาย7ดาวทิ้งแล้วกันไม่ได้ขายดิอัพเอา7ดาวไปอัพให้แล้วกันนะผมโอเคไปกันต่อ โตโคทัตสึตัวนี้เหมือนจะเก่งนะผมเคยเห็นคนรีวิวอยู่นะก็คือช่องพี่ อะไรนะ เบซุสหรือคาอุสนั่นแหละผมจำไม่ได้นะ ผมเคยเห็นรีวิวอยู่นะเคยดูอยู่โอเคผมหมดละ โอเคโอเคถือว่าคุ้มไหมก็8ดาวออก 3-4 ตัวเลยนะก็คือว่าคุ้มนะผมสีฟ้าออก2ตัวนะครับผมคุ้มครับถือว่าคุ้มเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูตัวนี้ก่อน แต่ยังไม่อันนี้ skill อะไรผ่อนคลายร่างกายที่ตึงด้วยการยืดเส้นและสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกเพิ่มพลังชีวิตเหมือนจะยืนข้างหลังนะผมว่าใช่ แนวหลังโอเคไม่เป็นไร อันนี้นี่ดีเลยนะครับผมอ๋อไม่มีสีชมพู อันนี้ก็ ลูกรักลูกรัก ถือว่าดีครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิด นี้กันบ้างแล้วกัน ได้มา100คะแนนละ นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะผม เปิดนี่นะครับผม นะได้มา100คะแนนแล้วก็มาเปิด ลีโอนาร์ดกันบ้างนะผมก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมได้ลีโอนาร์ดเมื่อกี้มาอันแรกก็กูขอได้ดีๆหน่อยละกัน ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมเป็นสปิริตในการทำคลิปนะครับผมตัวตนที่แท้จริงของผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมอาจจะขี้โม้หน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผมมา5ลูกเปิดไปเลยละกันข้ามไปเลยครับ อันแรก7ดาวถามว่าดีไหมตอนนี้ก็ดีนะผม7ดาวก็ดีนะผมจะเอาไปได้จะได้เอาไปรับเอ๊ะไม่จะไปรับใครช่วยจะได้เอาไปอัพแคมเปญนั่นเองนะผมไม่ขึ้น8ดาวนะโอเคไป โอเคพอดีเลยนะผม7ดาวโอเคข้ามไปเลยละกันรัวๆนะครับผมข้ามไปรัวๆครับ ไปรัวๆครับโอเค8ดาว1อันถือว่าได้7ดาวมาดีเลยนะครับผม ผมจะพูดอะไรแต่ผมพูดติดๆขัดๆนะผมส่วนอุปกรณ์ EP นี้ผมจะไม่นั้นนะอุปกรณ์นะผมจะไม่สุ่มนะผมอุปกรณ์มาอีกครั้งหนึ่งนะผม3วันสุดท้ายนะ มาเลยลูกพ่อ300เพชรรูบี้ ของฟรีไม่มีในโลกวะนะ ต่อไปก็ต้องเติมแล้วนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีเงินเติมนะเอาของฟรีไปก่อนนะครับผมจัดมา EP 3มันหมาหน่อยลูก1 2 3โอเคเอาไหมไป ตัวนี้ดีหรือเปล่าเซลลี่ดิวเลอร์ เซลลี่ดิวเลอร์ผมไม่รู้ ถามว่าแต่เราก็ไปดูในรีวิวเอาเองอะ <laughs> ผมพูดเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิวเอาเองนะผมว่าดีหรือเปล่านะไป รีอานักบัลเล่นะผม7ดาว2นะมึง เจมส์รถศึก ขอ8ดาวอุลต้าสักตัวหนึ่ง ฟองสบู่อีกแล้วมาทำไมเนี่ย โอ้ย บ๊อบในตำนาน มาแล้วสีฟ้า8ดาว ถือว่าดี ฟ้าแฝด โอ้ท่านผู้ชมมันออกแล้ว โอ้ยเฮ้ยผมได้ โอ้โหแคปไปก่อนนะผมหน้าปกคลิป ไม่คิดว่าจะได้นะ โอ้ หน้าปกคลิปได้แล้วนะครับผมไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะ ไม่คิดว่าจะได้นะผมใช่ปะใช่ฝาแฝดน้อง มันต้องใช่อ่ะ มันต้องใช่อ่ะตัวสุดท้ายอ่ะ โอ้โหสุดสุดสุด EP นี้คุ้มมากใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกัน ใช่เปล่า ไหนผมขออนุญาตดูก่อนนะครับผม มันฝาแฝดอะไรฝาแฝดของ เซสึนะใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผมเฮ้ยผมได้เฉยเลยนะ EP นี้ดวงดีจัดเลยนะผมโอ้โหใช่จริงๆด้วยนะผมได้นะ โอ้ท่านผู้ชม EP นี้แม่งดวงดีมากเลยโอ้โห สุดยอด โอเคผมเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับผมก็ ผมได้บ๊อบในตำนานนะผมไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับผมแต่ก็น่าจะเป็นสายแทงยืนหน้าหรือเปล่าน่าจะยืนหน้าแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ตัวที่คุ้มที่สุดเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกันตัวที่คุ้มที่สุดแล้วก็ได้เป็นเจมนะครับผมเจม7ดาวเดี๋ยวค่อยอัพไปเลยไม่เก็บไว้นะครับ หรือไม่ก็น่าจะเก็บไว้หรือเปล่า ตัวไหนดีก็บอกกันด้วยนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนแต่ลีอานี่ผมน่าจะไม่เก็บไว้อยู่แล้วนะครับผมเพราะเล่นในโหมดฟรีหรือไม่ก็โหมด ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็น่าจะมีแจกฟรีอุลตร้าอยู่นะครับผมส่วนฟองสบู่นี่ไม่เก็บไว้นะครับผมนี่ก็ไม่เก็บไว้ครับผมชาญนะครับผม <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ บอสชาวล็อกนะครับผมก็ บอสเหรอชาวล็อกตัวจริงนะครับผม <laughs> ก็เก็บไว้นะเก็บไว้ แล้วก็ส่วนโตโคทัตสึก็เก็บไว้นะครับผมแล้วก็อัศวินโมน ก็น่าจะเก็บไว้นะครับแล้วก็ ดัมปี้ตัวลูกรักในสมัยก่อนเก็บไว้แน่นอนนะครับผมก็จะไม่ได้ไปเล่นด่านนั้นละโอเคอาจจะเล่นด่าน ก็อาจจะเล่นด่านเก็บอันนี้นะผมเก็บพวก ของที่เอาไว้อัปเกรดให้แชมเปญนะครับผมเล่นเฉยๆนะผมแมวกวักเดี๋ยวเอาไปอัพเลยแล้วกันนะส่วนแดนก็เอาไปอัพเลยแล้วกันนะผม บามัสเมโรอันนี้ผมไม่รู้นะเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อไปดูในรีวิวค่อยอัพขึ้นนะครับผม โอเคครับผมก็แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผมก็ จนได้นะครับผมออกจนได้นะครับอุ๊ย อาจารย์แม่ทักมานะผมข้ามไปนะ คือบ้านผมที่โรงเรียนก็เรียกว่าอาจารย์แม่นะผมเป็นครูประจำชั้นของผมนะผมโอเคผมส่วน EP นี้ก็ตัวที่คุ้มที่สุดนะก็คือตัวนี้เลยโอ้ยดีใจมากดีใจสุดๆเลยนะผมโอ้ผมไม่คิดว่าผมจะได้จริงๆนะแค่300 ruby นะผมที่สุ่มไปนะผมไม่ใช่300ดิ600 ruby นะผมที่สุ่มไปนะโอ้โหวันนี้ใช้ไปแค่600 ruby ก็คุ้มแล้วผมสำหรับ EP นี้ผมส่วน260นี่อาจจะไปสุ่มหลังไมค์เอาเองนะครับผมก็ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมตอนนี้ก็800กว่า sub นะครับผมก็800กว่า sub ก็แทบทุกคลิปแล้วนะผมเอาให้ถึง1,000 sub นะทุกคนเอาให้ถึง1,000 sub ช่วยกันหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆผมตัดในมือถือครับผมเด็กตาดำๆที่ฝันใฝ่จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผม อ่ะไว้เจอกันใหม่นะผมคลิปหน้าครับผมใครชอบที่คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง10ไลค์ครับผม10ไลค์ผมขอ12ไลค์ได้ไหมคลิปเนี้ย <laughs> EP 3แล้วนะผมโอเค ขอ12ไลค์นะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง12ไลค์ครับผมเพื่อจะไม่พลาด EP ต่อไปนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะขยันลงคลิปบ่อยๆนะผมถ้าไม่ติดเรียนนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมท่านผู้ชม เสียงแหบหมดแล้วไปแล้วครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ